สวัสดีครับพี่น้องนะครับก็ อยู่ที่ฟาร์ม โชคดีนะครับพี่น้องของเสี่ยเล็กนะครับอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ เตรียมตัวให้อาหารนะพี่น้องนี่ เริ่มทำความสะอาดแล้วนะครับพี่น้องทำความสะอาดรางอาหารนะครับ แต่ก่อนเป็นโคกคอกนะครับโคขุนนะครับเดี๋ยวนี้เริ่ม หันมาเลี้ยงนะครับพี่น้องงัว ลูกผสมบราห์มันนะครับพี่น้องเน้นเป็นสีแดงนะครับ เสี่ยเล็กว่า เลี้ยงนะพี่น้องขุนห้าเดือนขุนสี่เดือนนะครับพี่น้อง ได้กำไรตัวละสี่ห้าพันนะครับตกเดือนละพันกว่าบาทนะครับพี่น้อง หักค่าหัวอาหารนะครับก็ เราก็เลยหันมาเลี้ยงนะครับเป็นแม่ลูกนะครับพี่น้องซื้อแม่ลูกซื้องัวยานมมาเลี้ยงนะพี่น้องเราว่าได้กำไรหลายกว่านะครับ แม่ลูกแล้วว่าแม่ลูกแดงๆนะครับลูกแดงซื้อมาเจ็ดแปดหมื่นแสนนะครับพี่น้อง มาเลี้ยงห้าหกเดือนลูกยานมก็ได้ หกเจ็ดหมื่นแล้วนะพี่น้อง แม่ได้กำไรเป็นหมื่นสองหมื่นนะครับ เลี้ยงบ่โดนนะพี่น้อง <coughs> ก็เลยเริ่ม เอางัวขุนออกเบิดนะครับพี่น้องสิเลี้ยงเป็นงัวบราห์มันลูกผสมเบิดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น เรื่องเล่าสู่กันฟังนะครับพี่น้อง งัวขุนมันหาซื้อเขายากนะครับแล้วก็ การเลี้ยงงัวขุนนะครับพี่น้อง เราต้องไปซื้อเขานะครับซื้อนำเขานะครับหายากนะครับ แล้วก็เราบ่รู้สายพันธุ์ชัดเจนนะครับ เขาขายแพงเราก็ต้องได้ซื้อนะครับคันบ่ซื้อเราก็บ่มีงัว เข้าขุนนะครับ ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนนะพี่น้องเริ่ม ทำความสะอาดนะครับพี่น้องก็ประมาณบ่ายสามนะครับสิบนาที ปกติสิให้อยู่บ่ายสามครึ่งนะครับพี่น้อง ผมถามคนเลี้ยงนะครับบ่ายสามครึ่งเพิ่นสิเริ่มให้ อาหารงัวนะครับ เดี๋ยวสิเบิ่งนะพี่น้องอาหารการให้การเลี้ยงมีหยังแหน่นะครับเดี๋ยวบ่าวม็อบสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ เลี้ยงแบบนี้ก็สำบายนะครับพี่น้องเป็นแบบใหม่นะครับ เลี้ยงแบบขังคอกนะครับพี่น้อง กะหนึ่งนะครับพี่น้อง เราบ่ต้องไปย่างเลี้ยงเบิดมื้อนะพี่น้อง ให้อาหารแล้วให้น้ำแล้วเราก็ พักนะครับพี่น้องไปเฮ็ดหยังก็ได้นะครับนอนอยู่ก็ได้นะพี่น้อง ไปเล่นไปเที่ยวทางใดก็ได้นะพี่น้องแต่ว่าฮอดเวลา ฮอดเวลา ให้อาหารก็ต้องกลับมานะพี่น้อง เช้าก็แปดเก้าโมงนะครับแล้วก็ ยามมื้อแลงอีกนะพี่น้อง ยามมื้อแลงก็บ่ายสามครึ่งนะครับ เป็นช่วงที่ต้องกลับมานะพี่น้องให้อาหารนะครับ ก็ใช้เวลาบ่โดนนะพี่น้อง มื้อละสามชั่วโมงน่าจะได้นะครับพี่น้องเช้าชั่วโมงครึ่งนะครับแลงชั่วโมงครึ่ง ให้ให้อาหารนะพี่น้องแล้วก็ คอยสังเกตอาการงัวนะครับ ให้น้ำนะครับ กะจบภารกิจนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราสิไป เฮ็ดหยังไปเที่ยวใดก็ได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งนะครับ อ่ะนี่นะครับพี่น้อง ทำความสะอาดรางนะครับ เตรียมให้อาหารนะครับ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่คอกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอนะพี่น้อง คอกนี้ก็จะเป็นเลี้ยงลูกนะครับพี่น้อง เลี้ยงลูกอ่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นคอก ลูกเพิ่งเกิดนะพี่น้อง แข็งแรงแล้วก็จะไปร่วมกันไปคอกบางนึงนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นคอกแยกคลอดนะครับ แยกคลอดนะครับพี่น้อง แข็งแรงใครไปร่วมหมู่นะครับ อันนี้ได้สิบสี่มื้อนะครับ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ ตัวผู้นะครับพี่น้อง อันนี้แม่นะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนให้อาหารนะพี่น้อง เดี๋ยวผมสิ ให้เบิ่งนะพี่น้องว่ามีวัส วัสดุอย่างแน่นะพี่น้อง มีวัตถุดิบมีอย่างแน่นะครับ เพิ่นให้อย่างแน่นะพี่น้อง งัวจังอ้วนจังงามนะครับ อ่ะนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งการให้อาหารต่อนะครับพี่น้อง หลังจากเก็บ ห้างหญ้าไปแล้วนะครับ กวาดไปแล้วนะครับเนี่ย เป็นหัวอาหารนะครับพี่น้อง เอส เค อาหารโคตองแปดนะครับ แปดแปดแปดนะครับ น้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมนะครับพี่น้อง โปรตีนนะครับ ไม่น้อยกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไขมันไม่น้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ กากไม่น้อยกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ความชื้นไม่มากกว่าร้อยละ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง กาย อยู่อำเภอหมวกเหล็กนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับพี่น้อง มาหารนะครับ โรงผลิตนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะพี่น้อง เขาเลี้ยงดีนะครับพี่น้อง งัวก็อ้วนสมบูรณ์นะครับ ผู้ใดมาเห็นก็มักนะครับพี่น้อง งัวงามงัวอ้วนนะครับ ก็เป็นราคานะครับพี่น้อง นี่นะพี่น้องเบิ่งการให้นะครับ ลากยาวไปเลยนะพี่น้อง กินดีนะพี่น้อง โอ้ยเป็นตะเบิงนะพี่น้อง แดงยาวเบิดเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวลองถ่ายมาจากฝั่งพุ่นนะพี่น้อง แสงน่าจะดีกว่านะครับ อ่ะนี่นะพี่น้อง แสงโอเคกว่านะครับ เดี๋ยวผมสีนับนะพี่น้องหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด ประมาณสามสิบเอ็ดสามสิบสองตัวนะครับนี่คอกฝั่งนี้นะครับ กะตกตัวละ สามกิโลนะครับพี่น้อง เพราะว่าถุงหนึ่งมันห้าสิบโลนะครับ สองถุงกะ ร้อยโลนะพี่น้อง นี่นะครับ กินดีนะพี่น้อง เบื้องต้นนะครับการกิน ประมาณสามสิบ กว่าแหละครับพี่น้อง สามสามสามห้านะพี่น้อง นี่นะครับโอ้กินดีนะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเบิ้งบันท้ายนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ้งบันท้ายนะครับ นี่นะพี่น้อง ย่างเบิ้งบันท้ายนะพี่น้องบันท้าย เบิ่งบั้นท้ายนะพี่น้อง แต่เด็ดๆนะครับ โอ้คันเฮ็ดรางอาหารฝั่งทางหลังคือจั่งสิดีนะพี่น้อง แสงเข้าอย่างดีเลยนะครับ <laughs> หาหม้องเข้าบ่พ้อนะครับ เอ้ยเป็นญาติเขาเข้านะครับ ฝั่งพี่ก็มี พี่มาพี่มา นี่นะพี่น้อง อึ๊บ เสี่ยเล็กกำลังฉีดยาครับ <laughs> โอ้หายหมดแล้วนะครับแมลง ฉีดปุ๊บก็ไปเลยนะครับเนี่ย
แมลงไปเลยเนาะ
ครับ กำลังกินดีนะพี่น้อง หมอหมอ โอ้ หมอ โอ้สะออนนะพี่น้อง กินดีเลยนะครับ ก็ธรรมดาพี่น้องนะครับบ่แม่น งัวงามควายงามนะพี่น้องการเลี้ยงนะครับ ต้องมีหัวอาหารนะครับสำคัญนะครับ กินอิ่มนอนหลับนะครับพี่น้องสิไปเลี้ยงปล่อยแบบธรรมดาบ่ได้นะครับพี่น้อง บ่มีอ้วนนะครับอ้วนแต่ก็บ่สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์คือเรื่อง ระบบสืบพันธุ์เรื่องมดลูกนะพี่น้อง อ๋ออันนี้เป็นข้าวโพดสับนะครับ โอ้หอมดีนะพี่น้อง เสี่ยครับ หัวอาหารกระสอบกี่บาทครับ
เอ่อถ้ากระสอบใหญ่จะสี่ร้อยกว่าสอบเล็กประมาณ สามร้อยกว่าบาท
อ๋อกระสอบห้าสิบโลสี่ร้อยกว่านะครับ กระสอบน้อยก็สิสามสิบกว่าโลนะครับ ก็สามร้อยกว่าบาทนะครับแล้วข้าวโพดสับล่ะครับ
ข้าวโพดสับห้าสิบบาท
อ๋อกี่กิโลครับกระสอบหนึ่ง
เอ่อยี่สิบห้าโล
ยี่สิบห้าโลนะครับพี่น้อง กระสอบละ ห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับก็จะให้สองอย่างครับนี่อันนี้เป็น รางหัวอาหารนะครับอันนี้เป็น ข้าวโพดสับนะครับพี่น้อง แล้วก็สิมีฟางนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะพี่น้องการให้อาหารนะครับ นี่เป็นฟางเลี้ยงลูกนะครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวนี้กินหัวอาหารเบิดก็จะให้ข้าวโพดสับนะครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนะครับ สะออนนะพี่น้อง <laughs> เป็นตาแซ่บคักนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกคอกฝั่งนี้นะครับพี่น้อง นี่นะครับ โอ้ อันนี้เป็นเมี่ยงเนาะครับเนี่ย อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
กากถั่วเหลืองครับ
อ๋อ กากถั่วเหลือง เป็นเอามาจากโรงงานเลยเหรอครับ
ใช่ใช่
อันนี้ขายยังไงครับ
ไอ้นี่มันเอ่อกระสอบละห้าสิบบาท
อ๋อ กี่กิโลครับ
น่าจะประมาณสักยี่สิบห้าโลได้
หยิบห้าโลนะครับพี่น้อง ห้าสิบบาทนะครับ ก็ดีนะครับพี่น้องกากถั่วเหลืองนะครับ เป็น ที่เขาไปคั้นเอาน้ำมันออกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อ โอ้
นี่มาใหม่สดสดกินสดสดวันต่อวัน
ครับ อ๋อ รับมาเองเหรอครับ หรือว่า
ครับ
อ๋อ ส่งไหมครับ มีส่งทางไกลไหมครับ
มันไม่มีครับไอ้นี่เสียแกเอาหมดเลย
อ๋อ รับหมดเลย
ให้วัวกินแล้วที่เหลือผมก็ไปให้แพะกิน
อ๋อ นะครับ โอ้กินดี
ไม่พอของแกยังไม่พอเลย
<laughs> งัวหลายนะพี่น้อง มีหัวอาหาร มีกากถั่วเหลืองนะพี่น้อง โปรตีนน่าจะเยอะนะครับเนี่ยกากถั่วเหลือง
โปรตีนเยอะเยอะครับประมาณเกือบยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์มั้ง
อ๋อ โอ้ ดีนะพี่น้อง มันหอมกินนะครับ นี่นะพี่น้อง กินเกลี้ยงเลยนะครับ กะพื้นที่ใดนะครับพี่น้อง มีวัตถุดิบอันใดที่พอให้กินได้ก็หามาให้กินนะพี่น้อง นี่นะครับ โอ้ กินดีนะครับพี่น้อง เกลี้ยงแซะเลยนะครับ ถั่วเหลืองนะครับ ก็เป็นส่วนผสมในหัวอาหารที่เขาให้อาหารงัวนะครับ ก็มีกากถั่วเหลืองนำนะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นที่มีโปรตีนสูงอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ